ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็คนที่เขามาเบิ่งคนขายสุ่ม Family นะครับ วันนี้ก็ลงมา เอาไม้ไผ่เหลืองไปขึ้นลายกรงนกนะครับ อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วครับ ที่ผมสิมาถ่ายตรงนี้เนาะ เรื่องของอนาคตเนาะอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเนาะครับ ที่ผมสิ ได้มาถ่ายจุดๆนี้เนาะ ว่า ทุกคนมันก็ต้องมีภาระ มีหลายๆอย่างนะครับเฮ็ด บางที ถ้าเราสิแก้ปัญหาเราก็ต้องตัดสิ่งที่ เรารัก สิ่งที่เราหวงไปเนาะ ต้องตัดออกไปต้องทำใจนะครับ ถ้าผมบ่ได้ ถ้าเสียมันไปแล้วเนาะ มันก็คือจั่งเรา สูญเสียอิหยังบางอย่างไป ในชีวิต สองสามมื้อมานี้ก็มีแต่เรื่องเศร้าๆเนาะครับ เข้ามาถาโถม ก็บ่แม่นแต่สองสามมื้อนี่มันก็ตลอดอะครับชีวิตของผม แต่ว่าก็ก็สู้สู้เพื่อลูกนะครับ ก็ มันก็อยู่มาแต่น้อยน้อยแล้วเนาะครับตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเนาะ แล้วก็มาฮอดยุค ของผมมันก็ต้อง ต้องทำใจเสียมันไป ในเมื่อ ในเมื่อความสามารถของผมน่ะมันแค่ ต่ำตม ทุกคนมันก็ใช้ ความคิดได้เบิดอะครับแต่ว่าบัดไปเฮ็ดอีหลีมันก็บ่คือเราคิดเนาะ ครับ เนาะครับเนาะก็ขอโทษนะครับที่เอาเรื่องส่วนตัวมาเว้าเนาะแต่ว่า ก็เข้าเรื่องเนาะครับ มื้อนี้ก็ มาเบิ่งไม้ไผ่เหลืองครับโอ้งามหลาย ต่อไป เดี๋ยวนี้ก็ย่างมาตัดได้อยู่ครับต่อไปก็สิได้ย่างไปขอเพิ่นซะก่อนนะจึงมาตัด มันก็สิเป็นตะแหม่งตะแหม่งอยู่เนาะครับ แต่ อาจสิโดนเนาะครับกว่าจะทำใจได้ มันก็บ่ได้แตกต่างความรู้สึกตอนที่ผมเสียพ่อไปเนาะครับ เสียพ่อใหญ่ไปเสียแม่ใหญ่ไป ถ้าไผเข้าใจที่ผมเว้าก็ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับแต่ผู้ใดบ่เข้าใจก็ ก็อดฟังไปเนาะครับเนาะ อันนี้เข้าเรื่องผมสิเอา ไม้ไผ่เหลืองนี่ไปขึ้นลาย ไอ้ กรงรูป แบบใหม่ของผมเนาะแบบรูปแบบที่สองนะ ที่ผมจะไปขึ้นเนาะก็สิแล้วประมาณ บ่มื้อนี้ดึกช่วงเย็นๆก็มื้ออื่นตอนเช้านะครับสิเสร็จแล้วก็ผมสิลงคลิปบอกเนาะ ลงคลิปให้เบิ่งว่าความสวยงามเป็นจั่งใดครับไผสนใจอยากเรียนรู้หรือว่าอยากถามอยากเฮ็ด ก็สอบถามแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะผมก็สิลงคลิปสอนเนาะ แต่ว่าผมลงคลิปสอนไปนี่ เฉพาะทรงโปร่งเนาะ อย่างอื่นไอ้ทรงอื่นผมก็บ่ทันได้ลงบ่ทันมีเวลาเนาะครับช่วงนี้กำลังสิเฮ็ดเนาะ สินค้าก็ส่งไปเบิดแล้วก็เริ่มเฮ็ดก็สิลงคลิปใหม่เนาะครับเนาะ แต่ว่า มื้อนี้ ลูกลูกสาวคน ลูกสาวคนโตก็ไปสอบเนาะมื้อนี้เนาะ แต่ลูกสาวคนเล็ก ลูกสาวคนเล็กก็ติดคลัสเตอร์นะครับลำไผ่ลำแผนนี่แหละ คลัสเตอร์ มันติดเชื้อ โอไมครอนบ่ ก็โรงเรียนก็เหมือนเดิมครับ ปิด มันตกยุคลูกสาวหล้าผมพอดีนะเพราะว่าตั้งแต่อนุบาลแล้วครับ เรียนก็บ่ได้เต็มที่ ป.หนึ่งมาก็เรียนบ่ได้เต็มที่อีก ผมก็บ่ค่อยมีเวลาสิไปสอนลูกเนาะ มันก็ต้องเป็นหน้าที่ของคนที่ หน้าที่ของไผของมันนะครับต้องรับผิดชอบเอาเองเนาะ ก็บ่แม่นว่าสิมาให้ผู้ปกครองเขา แบบ มาให้ผู้ปกครองเขามาสอนมานี่เขามีเวียกมีงานนะครับเขาเขาบ่มีเวลาดอกครับ มันก็ต้องกระตือรือร้นเนาะ เพราะพ่อผมก็เป็นครูเนาะผมก็รู้ว่าต้องเฮ็ดแบบใดไปแบบใดนะครับ นี่ผมบ่มักก็คือหน้าที่ไผหน้าที่มัน บ่แม่นเอาหน้าที่เจ้าของมาโยนให้ผู้อื่น ผมบ่ค่อยมักครับ คนแบบ กับอีกแบบหนึ่งที่ผมเกลียดที่สุดก็คือ ผู้หนึ่งเฮ็ดเวียกเมื่อยสิตาย ผู้หนึ่งนอนนี่นะครับ ถ้าคนอยู่นำกันมันก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ให้เกียรติกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บ่แม่นว่าผู้หนึ่งเฮ็ด อีกผู้หนึ่งนอน บัดยามกินกินหลายกว่าเขานะครับ ได้หลายกว่าเขา บางทีมันก็อึดอัดเนาะ มันสิสิ้นชีวิตเข้าวัยกลางคนแล้ว ยังบ่ได้เฮ็ดในสิ่งที่ตัวเองมักเลย ตัวเองมักน่ะเฮ็ดได้ แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ มันได้พอ เว้าภาษาชาวบ้านเราก็คือพอกำกา สิเฮ็ดสิดันขึ้นให้เป็นเจ้าคนนายคน ก็บ่มีไผเฮ็ด บ่มีไผมัก บ่มีไผเห็นนำ ทั้งทั้งที่บ่รู้ซ้ำว่าสิ่งที่ผมเฮ็ดน่ะ เจตนาที่ผมเฮ็ดนั่น ความหมายมันคือหยัง รายละเอียดมันคืออิหยัง ทั้งทั้งที่ถ้ามีเงินลงทุนนี่เรื่องง่ายง่าย เฮ็ดง่ายง่ายบ่เฮ็ด ไปเฮ็ดเรื่องยากยาก ต่ำตม ไปเฮ็ดเรื่องยากยากสิให้มันไปมีกำไรประสบความสำเร็จน่ะมันบ่ได้ดอก เรื่องยากยากก็คือมันต้องเฮ็ดมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย เราคนสมัยใหม่เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ บ่แม่นว่าสิมาเริ่มต้นคือจั่งคนเขาเฮ็ดมาพันปีร้อยปี เจ้าสิมาเฮ็ดแค่เดือนหนึ่งปีหนึ่งเจ้าสิสำเร็จมันเป็นไปบ่ได้ดอกครับ เจ้าก็ต้องเฮ็ดมองโลกออกไป ผู้ใดเขาเฮ็ด เฮ็ดแล้วเขารวยไวในสมัยนี้บ่แม่นว่าสมัยก่อนนะครับ ขออนุญาตบาดคำเจ้าที่เจ้าทางนะครับ มานั่งจ่มผู้เดียวอยู่นี่เนาะ เว้าไปเรื่อยๆเนาะ กินข้าวเช้าแล้ว ลาบไก่สู่ลูกสาวกินก็ลงมาเบิ่งไม้เนาะครับ เบิ่งไม้ก็ลงบ่ยาวลงบ่โดน ผมสิลงเทื่อละสิบนาทีบ่เกินสิบห้านาทีเนาะคลิปเนาะ ผมก็ต้องเว้าแล้วผมจั่งแนะนำ แนะนำเรื่องราวที่ผมสิเสนอเนาะครับ แล้วก็มันไม้ไผ่เหลืองนี่ก็สิเหลือหลายครับ ปีนี้ขึ้นงามอยู่ครับไม้ไผ่เหลืองเนาะ เรื่องของเราต้องขอโทษเนาะครับเนาะ ขอโทษขออภัย เมื่อกี้นกกดบินมาครับ ถ่ายบ่ทันเนาะ เพิ่นบินเข้าไปในป่าเมื่อกี้เนาะ เอ่อเดี๋ยว <coughs> กดกดกดไปตรงเนี่ยถ่ายผมก็นะเธอมันติด ถ่ายไว้ครับเก็บไว้ มันอาจ อาจจะได้มามาอาจจะมาถ่ายได้เนาะครับแต่ว่าความรู้สึกมันบ่คือตอนนี้เนาะตอนนี้มันยัง ความรู้สึกมันคนละอย่างกันเนาะก็ถ่ายไว้ นะครับ อืม สวยงามจริงๆ <laughs> ถ่ายเบิ่งจักคราวนะครับก็สิลงคลิป ว่า มาเอาไม้เนาะครับไม้ไผ่ ไม้ไผ่เหลืองไปอันนี้ไม้ม่อนนี่ก็เบิดแล้วครับ กกดูกำลังขึ้นโอ้หลายต้นเนาะ อยู่สานี่แฮ่งหลายก็มีกกจำสามีกกดูกกยุง มีโอ้หลายอย่างครับสาถึง สาลุมก็มีครับปลาปู เขาว่าต้องสูบแล้วครับสูบขาย สูบปลาขายเนาะ สูบน้ำออกจากสาเนาะเพราะว่า อาจจะมีเจ้าของตัวจริงเพิ่นเนาะ คือ ของตัวจริงของเพิ่นสิมา เราก็ต้องสูบ ออก เอาปลาเขาออกเนาะ เพราะว่าเขาเลี้ยงมาครับ สองปีสามปีเนาะปลาสาถึง บ่ทันได้ กินเป็นตู้เป็นตะเนาะ ครับ คุยเรื่อง จักสิไปบอกนำไผเนาะครับคนโตผู้เดียว ก็มาลงคลิป เอ่อเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้นำเนาะครับหลังกินข้าวเช้าแล้วเนาะ วันนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับก็ ฝากกดติดตามเนาะ คนบ้านๆสู้ชีวิต เบิ่งวิวนะครับวิว ถ่ายไว้ถ่ายไว้เถียงนาน้อย เสียงนาน้อยคอรัก โอเค ครับถ่ายถ่ายครับถ่ายวิวเบิ่งผมไปนำเบิ่งวิวไปนำครับ เบิ่งผมนำนะครับบ่แม่นเบิ่งแต่วิว <laughs> ก็โอเคนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับที่ สามารถ รับชมรับฟังติดตามนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ ครับคนสร้างต่อมคนขายสุ่มแฟมิลี่ครับครับ สวัสดีครับ